ไก่ด้วยไข่ไก่มีสีแบบไหนคะ สีแบบไหนเอ่ย
สีจะสีน้ำตาล
อ่าสีออกเนื้อนะคะ สีเนื้อหรือว่าสีน้ำตาลนั่นเองเอ๊
แม่ปิดแล้วแล้ว
เดี๋ยวคุณครูส้มจะให้เด็กๆนะ ดูซิว่าภาพที่คุณครูส้มนำมาเนี่ยถ้าตอกไข่ออกมาแล้ว ตอนนี้เห็นข้างนอกเป็นสีเนื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในซิว่าจะเป็นสีอะไรหนึ่งสองสามตอกไข่ว้าว
ออกแล้วนะ
โอ้โห
ไข่ดาวไข่ดาว
นะคะ
ไข่ดาว
สีอะไรเอ่ย
ไข่ดาว
เอาเหมือนไข่ดาวใช่ไหมคะ
เหลืองส้ม
อะไรคะอ่ามีสีออกส้มๆเหลืองๆและมีสีอะไรอีก
สี
ดาว
ไหมคะ
สีไหน
สีไข่
อ่าสีใสๆว้าว
สาย
เลย
สีใส
อันนี้คือไข่ของอะไรคะ ไข่ของอะไรคะเป็นไข่ของ
ก็
ของไก่ค่ะ อันนี้เป็นไข่ของไก่ต่อไปจะเป็นไข่ของอุ๊ยอันนี้คือไข่อะไรคะ
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระโหลก
อันนี้คือไข่นกกระทานะคะบริเวณข้างนอกเด็กๆลองสังเกตดูว่าผิวหรือว่าเปลือก
นกกระทา
จะเป็นยังไงคะ
ไข่
เออไข่นกกระทาสีอะไรลูก
จะเป็นสียังไงคะ
ทำไม
เหลือง
ไข่เจียวอ่ะ
อ่ะไข่นกกระทาเปลือกของไข่จะเป็นสียังไงคะลูกเด็กๆลองสังเกต
ขาว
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 ลาย
อ่ะลายลายๆใช่ไหมคะลายลายๆเลยต้องเลย
ลาย
อ่ะเมื่อกี้คุณต้องขออนุญาตกดไปก่อนนะ
ว้าว
อ่ะอันนี้นะคะเขาเรียกว่าไข่ขาวที่เด็กๆบอกว่าเป็น
คุณครูว่า
ขออนุญาตย้อนกลับไปที่ไข่ไก่นะคะ
อันนี้ขาว
อันนี้คือไข่ ขาว ไข่ขาวจะเป็นสีลักษณะใสๆใช่ไหมเอ่ย ต่อไปบริเวณนี้อ่าที่เด็กๆบอกว่าเป็นออกส้มๆเหลืองๆนะคะ เขาเรียกว่าไข่แดง อันนี้นะคะ และบริเวณด้านนอกก็คือเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยตรงสีเนื้อ
เรียกว่า
เขาเรียกว่าอะไรคะ
แดง
สีเนื้อเนื้อเขาเรียกว่า
เปลือก
เปลือกยอดเยี่ยมเลยค่ะ โอ้โหอันนี้ก็คือส่วนประกอบของไข่นะคะ มี
ไหม
แดง
สีแดงคือโย
อ่าเมื่อกี้อันนี้คือไข่นกกระทาและอันนี้คือไข่อะไรเอ่ย
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดถูกต้องเลยค่ะ ไข่เป็ดเปลือกของไข่เป็ดจะเป็นสีอะไรคะ
เอาเลย
อ่าสีขาวข้นโอ้สีขาวข้นยอดเยี่ยมมากๆเลยและข้างในเป็นสีอะไรเหมือนกันคะ
นี่ไงสีขาว
ที่ อะไร
สีออกยังไงเอ่ย
สีเหลืองเลย
อ่าสีออกเหลืองๆแดงๆเหมือนกันเลยใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้
ส้ม ไม่เอา
คุณครูส้มให้เด็กๆนะคะ
อยู่ที่เปลือกสี
เตรียมไข่มาด้วยใช่ไหมคุณครูบีแจ้งแล้วนะคะอันนี้ก็คือเปลือกก็คือเป็นสีขาวและโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอันนี้คือเปลือกสีขาวเนาะ
เปลือกไข่
ใช่แล้วก็มีไข่แดงเหมือนกันแต่ไข่แดงของไข่เป็ดนะคะเดี๋ยวคุณครูส้มจะให้เด็กๆสังเกตด้วยว่า สีจะแตกต่างกันอย่างไรนะคะแล้วก็มีไข่ขาวเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่า อะไรที่ไม่เหมือนกันระหว่างไข่เป็ดกับไข่ไก่คะที่ไม่เหมือนกัน
เปลือก
ส่วนประกอบไหน
เค็ม
เปลือก
ที่อ้าเปลือกถูกต้องเลยเปลือกของไข่ไก่จะเป็นสีอะไรคะ
อันนี้เปลือกมันไม่เหมือนกัน
สีขาว
อ้าไข่ไก่เปลือกของไข่ไก่จะเป็นสีอะไรคะ
สีเนื้อ
สีเนื้อและเปลือกของไข่เป็ดจะเป็นสี
เนื้อ สีเนื้อ
ขาว
สีขาวใช่เลยเปลือกของไข่เป็ดจะเป็นสีขาวปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้ ส้มไม่ได้ให้มีแค่ภาพอย่างเดียวด้วยอ๋อไม่ได้มีแค่ภาพนะคะเพราะจะมี ของจริงมาให้เด็กๆได้เห็นกันเลยโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะสักครู่นะคะลูกเดี๋ยวคุณครูส้มขออนุญาต เอาที่แชร์หน้าจอออกก่อนนะ
อืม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 แต่ไม่
จะไปอีกหนึ่งหน้าจอเลยนะคะเดี๋ยวจะไปอีกหนึ่งหน้าจอเลย
ไม่มี
วันนี้นำของจริงมาด้วย อุ้ยเดี๋ยวเก็บขนนี้ก่อนนะคะแอบเห็น <laughs> โอเค วันนี้มีไข่มาให้กี่ชนิดเอ่ยว้า
กัน
ว
สาม
อ่าสามชนิดเลยนะคะไข่ชนิดแรกเลยอันนี้คือไข่ของสัตว์อะไรเอ่ยคะ
ไข่ไก่
ไข่ไก่ถูกต้องเลยวันนี้คุณครูส้มนำไข่ไก่มาเด็กๆอ่ะเดี๋ยวคุณครูส้มขออนุญาตนะคะ นำขึ้นมาแบบนี้เด็กๆจะได้เห็นเนาะบริเวณสีนี้เลยสีเนื้อเขาเรียกว่าอะไรคะ
ไข่ไก่
ก็มีไข่ไก่วะ
เปลือกไข่ เปลือกไข่
ตรงสีเนื้อตรงนี้เขาเรียกว่าอ่าเปลือกนั่นเองอันนี้เป็นเปลือกของไข่ ไข่อะไรคะ
ไข่อะไร
แกะไข่
ไข่ไก่
ไข่อะไร
ไข่ไก่
ไก่
ยอดเยี่ยมเลยต่อไปคุณครูส้มขออนุญาตวางไข่ไก่ไว้ข้างล่าง ว้าวมีมาอีกหนึ่งไข่
ไข่
ขออนุญาตยกนะคะแล้วใส่ในมือนะคะอ้าไข่เป็ดเด็กๆทราบได้ยังไงว่าเป็นไข่เป็ดคะ
ไข่เป็ด
ไข่เบ็ด
สีขาว
เพราะอะไรเอ่ย
ไข่เป็ด
เพราะอะไรคะทำไมถึงทราบว่าเป็นไข่เป็ดทำไมถึง
สีขาว
เพราะมันสีอะไร
ไข่เป็ด
สี
ไข่
ขาว
ไก่
อ่าสีขาวตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ไข่ไก่ เปลือก
เปลือกนั่นเอง สีขาวเขาเรียกว่าเปลือกอ่าตอนนี้เราดูแค่บริเวณ
ไก่ นี่เราไข่ไก่ ขาว
ด้านนอกนะ
ไข่
และไข่ต่อไปคือไข่ของ
อะไร หวย ไอ้เดี๋ยวเราไข่ไก่
เป็นนกกระทา
คืออะไรคะ ไข่นกกระทา เด็กๆลองสังเกตบริเวณเปลือกจะเป็นสียังไงคะ
ไข่
คุณครูส้มขออนุญาตให้ดูใกล้ๆ
สีลาย
ตัวไข่
สีลาย
มันมันมีเปลือก
เป็นยังไงเอ่ยเด็กๆสังเกตเห็นไหม
สีลาย
เปลือกของเขาจะเป็นลายๆใช่ไหมคะ จะเป็นลายๆแบบนี้เลยอ่าแล้วไข่ลักษณะของเขาจะเป็นยังไง ถ้าเทียบกับไข่
เล็ก
เป็ดแล้ว
แม่ลูก
เป็นยังไงคะ
ที
ลูกเล็กปะ
โต ใช่ไหม
ลูกเล็กบอกดู
เป็นยังไงเอ่ย ลักษณะของไข่นกกระทาจะเป็นยังไงคะ
ลูกมันเล็กกว่า ลูกเล็กกว่าอุ้ย
ลูกเล็ก
เล็กหรือใหญ่
ลูกเล็ก
ลูกเล็กถูกต้องเลยลูกจะเล็กกว่าไข่เป็ดแล้วก็
ไอ้ ไปไหน
เอา
ไข่ไก่นั่นเองเนาะ
เอา ไก่
เป็ดไหน
ตอนนี้เราดูแค่ด้านนอก
นี่
เดี๋ยวจะให้เด็กๆสังเกตอ่าด้านในของไข่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าส่วนประกอบที่คุณครูส้มนำมาเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่า
นี่
ขออนุญาตนะคะ
ไข่
เดี๋ยวคุณส้มจะตอกเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาทิชชู่ไว้ใกล้ๆด้วย เดี๋ยวคุณครูส้มตอกปุ๊บแล้วเด็กๆนะคะนำไข่ของตนเองตอกไปพร้อมๆกับคุณครูส้มได้เลยนะลูกนะ อันนี้คือไข่ไก่นะคะ ขออนุญาตนะคะลูก
ลูกจะเข้าไปกินไก่
หนึ่งสอง
ไข่เหมือนไข่ไก่
กินได้ไหม
โอ้ยดูครูตอบแล้ว
ว้า
ต่ำ
ว โอ้โห
จะทำ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เย้
ว้าว เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ
เย้
เย้ เรียบร้อยเลย อันนี้ก็คือไข่ดิบนั่นเอง
เย่เย่เลย
เห็นไหมเอ่ย เด็กๆเห็นไหมคะคุณผู้ชมได้เห็นยังไงดี ชัดเจน เดี๋ยวสักครู่นะคะ เราอาจารย์ลองนิดนึง อ่า อันนี้นะคะ พอเราตอกออกมาแล้ว เราก็จะได้ อันนี้คือเปลือกนะคะ อันนี้คือเปลือก พอตอกมาปุ๊บแล้ว อันนี้ก็จะเป็นไข่ เขาเรียกว่าไข่อะไรคะ กลมๆที่อยู่ข้างในจาน
สีแดง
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 อ่า ไข่แดงนั่นเอง มีไข่แดงแล้วก็มีไข่
แดงอยู่ข้างใน
ไข่ขาว
ไข่แดงแล้วก็ไข่อะไรนะคะ
ไข่ขาว
ไข่แดง
ไข่ขาวยอดเยี่ยมเลย
ไม่รู้
มีไข่แดงแล้วก็ไข่ขาว อ่า เด็กๆตอกหรือยังเอ่ย เด็กๆลองตอกได้เลยนะคะ มีใครลองตอกแล้วบ้างคะ
อืมไม่แดง
อ่า ใครที่เตรียมไข่ดิบมานะคะ ที่คุณครูบีแจ้งเนาะ เด็กๆสามารถตอกได้เลยนะคะ อ่า โอ้โห ถ้าเด็กๆทำไม่ได้นะคะ อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตอกให้ และเด็กๆก็ช่วยคุณแม่ก็ได้นะคะ
แกะออกมาแล้ว
ได้ไหมคะ คนไหนได้แล้วชูได้เลย
แล้วตอบ
อยากอยากเอง
อ่าโอ้โหสายฟ้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสายฟ้า
แดง
อ่าอู้อู้ตอนนี้ตอนนี้ทารากำลังกำลังตอกอยู่ใช่ไหมคะ
อ่าไม่ออก
โอเคค่ะอันนี้ก็คือไข่ดิบนะคะเขาเรียกว่าไข่ดิบเนาะเขาตอกออกมานะคะยังไม่สุก
เด็กเล่น
อันนี้ทานได้เลยไหมที่คุณครูส้มตอกมาแบบนี้ทานได้เลยไหมคะ
ไม่ได้
ทานได้เลยไหมคะ
ไม่ได้
ทานได้เลยไหมเอ่ย
ยังไม่ได้
ไม่ได้
อยาก
ยังไม่ได้นะคะเอาไปทำแบบไหนดีถึงจะทานได้คะ
เอา
ทอดก่อน
เอา
อ่ะเอาไปทอดแล้วก็เอาไป
ทอด
เอาไปต้มหรือเอาไปทอดนั่นเองนะคะ
ก่อน
อ่ะเดี๋ยวคุณครูส้มแสดงให้เด็กๆได้สังเกตไข่อีกหนึ่งชนิดค่ะ
วิเวน เออ เวน เลยอ่ะ
อ่า ไข่ชนิดนี้คือไข่อะไรคะไข่อันนี้คือไข่
ไข่ปูดิไข่
ไข่ค่ะ
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดนั่นเองเดี๋ยวขออนุญาตตอบเลยนะคะ
แล้วก็
อะไรไข่ใช่ไหม
ขึ้นได้
ที่จะกินหนู
เป็นไข่
เออ
อุ้
มีน้ำเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตก
ย โอ้โห
ไม่ส่งกับที่บ้าน มันไม่เรียน
อ่าเด็กๆลองสังเกตสีดูนะคะ
เรียน
สีจะเป็นยังไง
เรียนก็ครูเขา
สีของไข่เป็ดจะเป็นยังไงคะตรงไข่แดงของเขา
อะไร
แบบมีเงาเนาะ
สีส้ม
อ่าสีจะค่อนข้างเข้มนะคะเป็นสีส้มเลย
โอ้โห
แต่ไข่ไก่จะเป็นสีออกยังไงเอ่ย
สีเหลือง
เหลืองเหลืองอ่าถูกต้องยอดเยี่ยมเลยค่ะอ่าแต่ว่าส่วนประกอบก็จะเหมือนกันก็คือไข่แดงแล้วก็ไข่ขาว
อันนี้ต้องเอาไปทำอะไร ไข่ไข่เจียวเนาะ
นะคะ
อะไรอะไรกิน
เลย
ต่อไป เด็กๆมีไข่ต้มมาแล้วใช่ไหมเอ่ย
ไข่ดาว ไข่ต้ม
อ่าเด็กๆนำไข่ที่ตนเองไปต้มนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงนำมาแล้ว
อะไร ไข่ตุ้ม
เคาะแล้วก็ปอกเปลือกได้เลยอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันสิว่า ไข่ที่
เปลือกนี้
โอ้โห
ต้มแล้วเนี่ย กับไข่ดิบเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร
ไข่แต่จะไม่ยัง
นะ
ใช่ก็ปอก
คุณต้องขออนุญาตเหมือนก
ปอก
เปลือกแบับนี้
น
ปอกเองนะปอกไข่ต้มนะปอก
ค่อยๆปอกสิเออเออ
ให้ อร่อยยิ่งขึ้น
อ่า
โอ
ขออนุญาตเคาะนะคะ
้ โห
แบบนี้เลยอ่า
ปิ๊งมันหา
แกะใส่ในถุงก็ได
ทำ
เออใ
้
ค่อยๆแกะ
ห้ครูดู
แกะเงี้ย
ค่อยๆปอกแม่ปอกให้ไหมล่ะ
อ่า นี่เลยเดี๋ยวคุณครูต้องขออนุญาตแกะเปลือกนะคะ
ใช้ใช้สองมือ
นี่
แม่ทำแบบครูอะ
แกะ แกะเงี้ย
ว้า
ตกไข่แล้ว
แกะ
โอ้โห
คุณคนให้ค่ะ
นั่นแหละอ่ะแกะ
เป็นยังไงคะ
อันแรก อันแรกแล้วก็เปลือก
อ่าลองแกะเองได้เลย ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ปึ๊บ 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 ว้า
ดูที่ไหน
วได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดู
ขออนุญาตนำมาไว้
ไม่ได้ไม่เล่นจะดูเออ
กัน นะคะ
เรียนไม่ต้องไป
โอ้โห เป็นยังไงเอ่ยไข่ที่ดิบกับไข่ที่สุกแล้วนี่นะคะอันนี้ก็คือไข่ที่สุกแล้วเดี๋ยวคุณครูส้มจะหาให้เด็กๆเห็นด้านในเลยดีกว่านี่มีดนะคะอันนี้ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะลูก โอ้โห ว้าว อ่าเด็กๆเห็นสีชัดเจนเลยไหมคะเห็นสีชัดเจนเลยใช่ไหม
ดู ดู
นะคะคุณครูนำไปต้มมาเรียบร้อยแล้ว
ดู
พอเรานำไปต้มนะคะพอโดนความร้อนเนาะไข่ดิบโดนความร้อนนะคะก็จะเห็นไข่ที่เป็นสีขาวชัดเจนเลยแต่ว่าตอนที่ยังเป็นไข่ดิบ
ต้ม ไข่ดิบกินไม่ได้ลูกกินไข่ต้ม
อันนี้ไข่ยังเป็นสีอะไรคะไข่ขาวจะสีออกยังไงเอ่ย ที่ดิบอยู่
ไข่เด็กอยู่
ดิบถ้าไข่ดิบไข่ขาวจะสีออกลักษณะยังไงคะ
เป็นไข่ เป็นไข่เด็กได้
ใสๆแต่พอนำไปโดนความร้อนหรือนำไปต้มนะคะเราก็จะเห็นสีขาวที่ชัดเจนเลยโอ้โห
ก็เช็ดได้
เอ่อตั้งโอ ทานทานเลยใช่ไหมลูกเยี่ยมมากเลยค่ะตั้งโอเยี่ยมมาก อ่ามีแม็กกี้นะคะคนไหนมีแม็กกี้นะคะนี่
เอ้ยไอ้
สามารถเหยาะได้เลยนะลูกนะตอนนี้ให้เด็กๆชิมได้เลยค่ะคนไหนอยากชิมไข่ต้ม
เอากินเลยไข่ต้ม
ชิมได้เลยชิมได้เลยตอนนี้ให้เวลาชิมนะคะขออนุญาตแอบเหยาะแม็กกี้นิดนึงนะคะเพิ่มความหอมนะ
อยากตุ๋มใหม่ให้เข้ากัน
โอ้โห
ตุ๋มใหม่ อยากตุ๋มใหม่
เลยเด็กๆชิมได้เลยนะคะ
ตุ๋มใหม่
เนี่ย
ตุ๋มใหม่
ชิมได้เลยเด็กๆหน่อยหน่อยเร็ว
ให้เข้ากัน
อ่า
อ่า
กินไม่กิน
มีใครชิมแล้วบ้างคะมีใครปอกแล้วชิมแล้วบ้างเอ่ยว้าวยอดเยี่ยมเลยอ่าน้องอมบุญแกะเรียบร้อยแล้วนะคะเยี่ยมมากเลยค่ะ
ตุ๋มใหม่ให้เข้ากัน
ค่อยๆแกะนะคะค่อยๆแกะไม่เป็นไรค่ะ
อร่อยไหมนะ
อ่า โห เพลงทานอร่อยไหมคะ เพลงทานอร่อยไหมคะโอ้โหเยี่ยมเลยโอ้โ
ให้ครูให้ครูต้มดูเอาเยอะ
ไม่
ดูให้ครูต้มดู
ห สายฟ้าสายฟ้ามีมากเลยมากเลย
ให้ครูต้มดู
ทานได้ ทานได้ทานได้ อืม น้องแป้งก็ทานแล้วยอดเยี่ยมเลยค่ะ โอ้โหน้องเอิงก็ทานแล้วอร่อยไหมคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังกัดส่วนไหนของไข่อยู่คะ กำลังทานส่วนไหนของไข่อยู่คะเนี่ย
ไข่ขาว
ใช่ค่ะ สวย
อะไรนะคะ
ค่ะค่ะ
ไข่ขาวเหรอคะน้องเอิงน้องเอิงทานตรงไข่ขาวไหนไหนคุณครูส้มขออนุญาตดูได้ไหมคะ ว้าวไข่ขาวคือตรงไหนคะน้องเอิงชูให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ ว้าวอันนี้คือไข่ขาว ยอดเยี่ยมเลยอร่อยไหมคะลูก
ตัวนี้มัน แล้วไม่อยาก
ได้เลย อ้าวว่ายังไงนะคะกองทัพ อ่ะเดี๋ยวคุณครูส้มปักหมุดไปที่กองทัพก่อน เมื่อกี้ไปไหนแล้วเอ่ยเหมือนกองทัพ
ครับอีกกูรู้
ก็ต่อ เดียวต่อ
อันนี้เป็นไข่ต้มสุกแล้วลูก
อ่าสุกแล้วทานได้ค่ะพอเราต้มโดนความร้อนแล้วสามารถทานได้
กินเลย นี่ไข่ดิบต้องไปทานไข่ดิบ
อ่าน้องออมน้องออมกำลังทานส่วนไหนอยู่คะน้องออม
กินแล้วเลิกกินกินกินกัด
กินเลย
อันนี้คือส่วนไหนของไข่คะที่น้องกำลังทานอยู่
กินเลย
อ๋อมีไข่แดงมีไข่แดงโอ้โหเยี่ยมเลยค่อยๆทานนะคะลูกค่อยๆทานนะคะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
อ่าน้องคนไหนเรียกกำลังทานอยู่อีก
กินไม่ได้ดีต้องไม่ทาน
ค่ะน้องเพลงพานเพลงพานทานส่วนไหนอยู่คะกำลังทานไข่ส่วนไหนอยู่คะ
ก็เป็นสีขาว
ทานไข่อะไรคะเพลงพาน ไข่ขาวไข่ขาว ยอดเยี่ยมเลย โอ้โห แอบเห็นด้วยโชคมีอะไรอยู่ใกล้ๆคะโชค <laughs> มีขวดอะไรตั้งใกล้ๆเหมือนกันคะเหมือนกันคะ มีอะไรตั้งใกล้ๆเหมือนกัน ภูเขาทองเหรอคะลูกใช่ไหม <laughs> โอเคโอ้ภูเขา เป็นอะไรคะ เป็นซอสเหมือนกันเลยเพิ่มความหอมนะคะความหอมอ่ะบุ๊กลีนบุ๊กลีนทานส่วนไหนอยู่คะลูกบุ๊กลีน
คือ
กำลังทานส่วนไหนอยู่คะ
นี่บุกเรียนครูเรียก
ทานส่วนไหนอยู่คะบุ๊กลีน
ทำอยู่ไหนอยู่
ไหนชี้เอาให้ครูดูลูก
โอ้โห อร่อยไหมครับ
มีไข่อะไรบ้าง
ว้าวส่วนไหนคือไข่แดงคะไข่แดงอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนบอกครูหน่อย
ไข่แดงอยู่ไหน ไข่แดงอยู่ไหนลูก
ไข่แดงอยู่ตรงไหนคะ
ไข่แดงอยู่ไหน
นี่
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะ
โอ้โห
โอ้โห
ตรงไหน
ยอดเยี่ยมเลยค่อยๆทานนะคะขอบคุณค่ะบุ๊กลินขอบคุณนะครับลูก เอ๊ะมีคนไหนอีก
ไม่ได้
โอ้ทานใหญ่เลยอู้ทาราอร่อยไหมครับลูกทาราโอ้โห
พูดดังๆครับ
อะไร
ค่ะอร่อยตอนนี้กำลังทานไข่อะไรอยู่คะ
อะไรครับ
ไข่อะไรคะเนี่ย
อะไรลูก
ใครเนี่ย
พูดดังๆ
ไข่อะไรนะคะ
เล่า
อะไร ไข่ โอ้
อ๋อไข่แดงไข่แดงโอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะ ทานอร่อยเลยนะคะ
ลองกินซุปสิ แม่ลองกินเมกกี้สิ
ไหนคะเอาลองชิมแม็กกี้เหรอคะตั้งโอ
เห็นไหม
ตั้งโอทานถึงไหนแล้วลูก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพ่อเดี๋ยวคุณ
ชิมหรือยังคะ
กินน้ำกินน้ำ
ลองกิน
หมดแล้วเหรอลูก
ลองกิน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 
หมดแล้วเหรอคะตั้งโอ
บีบีลองกินตุ๊บ บีบีลองกินตุ๊บ บีบีลองกินตุ๊บ
ตั้งโอทานหมดแล้วใช่ไหมคะ
เมื่อกัน
โอ้โหเยี่ยมเลย หมดเกลี้ยงเลยเยี่ยมมากค่ะโอ้โห เดี๋ยวให้คุณแม่ต้มให้อีกนะคะน้อยเยี่ยมเลยค่ะ หมดเลยอ้าวพีเอ็มเป็นยังไงคะลูกพีเอ็มทานไข่หรือยังคะพีเอ็ม
ทอดไข่แล้วครับ
ทานแล้วใช่ไหมคะโอ้ทานแล้ว หมดแล้วใช่ไหมลูกพีเอ็มทานไข่หมดแล้วใช่ไหมคะ
ทอดไข่หมดแล้วครับ
เยี่ยมค่ะดื่มนมต่อเลย ดื่มนมต่อเลยค่ะเยี่ยมมาก เอ๊ะมีใครอีกน้องแป้งทานหมดแล้วใช่ไหมคะน้องแป้ง คุณครูส้มแอบเห็นน้องแป้งทานอยู่ทานหมดแล้วเหรอคะลูก
ลูก
เสร็จแล้ว
หนึ่งละค่ะ
ทานหมดแล้วค่ะโอ้โหเยี่ยมมากเลยไวมากเลยค่ะ
เอาอีกเหรอ
โอ้ทานจะทานอีกลูกหนึ่งเหรอคะลูก ไหวเหรอคะ ไหวแล้วคะลูก โอเคค่ะขอบคุณค่ะน้องแป้งขอบคุณค่ะ ค่ะ ปันปันเป็นยังไงบ้างลูกโอ้โห อือหืออร่อยมากเลยใช่ไหมครับ
อร่อยไหมบอกสิ
อร่อยมากเลยใช่ไหมครับ
ไม่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวคุณครูส้มกำลังจะปรับไปที่น้องนะลูกเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
มีห้อง
อ่าเป็นยังไงครับปันปัน อร่อยไหมครับ
อร่อย บอกคุณครูสิอร่อยไหม
โอ้โห ค่อยๆเคี้ยวนะคะลูกเดี๋ยวติดคอนะครับ เยี่ยมเลยขอบคุณครับปันปันขอบคุณครับ ค่อยๆทานนะคะ เป็นยังไงครับกองทัพ กองทัพทานหมดหรือยังลูกกองทัพไปไหนมาเอ่ย อ่าหมดหรือยังครับ
อ่านหมดแล้ว
ทานหมดแล้วยอดเยี่ยมเลยค่ะ ยอดเยี่ยมเลย อ่าเป็นยังไงคะปันปังทานหรือยัง
ตังตังทานหรือยัง
ทานแล้ว
ปันปังทานหรือยังคะ
พูดดัง
ทานแล้วครับ
ทานแล้วอืมโอเคค่ะ ยอดเยี่ยมเลย มีคนไหนยังไม่ทานอีกไหมคะ ลองชิมดูนะคะลูก
ๆเร็วๆนั่งลงมันจะตก
ทานไข่แล้วก็จะมีประโยชน์นะคะเนาะร่างกายก็จะได้แข็งแรงด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมเลยโอ้ค่อยๆทานนะคะ ค่อยๆทาน นอกจากจะทำเมนูไข่ต้มแล้ว
ค่อยไป
เราสามารถนำไข่ไปทำเป็นเมนูอะไรได้อีกคะ
ตอนนี้ไปก่อน
นอกจากไข่ต้มวันนี้แล้ว มีไข่อะไรอีกคะ เปิดไมค์ได้ลูกเปิดไมค์ได้ค่ะ
ไข่ดาวไข่ดาว
ไข่ดาวยอดเยี่ยมเลยแล้วมีไข่อะไรอีกคะ
อันเนี้ยเอาไข่ไป
ไข่เจียว
ไข่เจียวโอ้โหแล้วมีไข่อะไรอีกคะ
เย็น ค่ะไข่ลูกเขย
ไข่ลูกเขยโอ้โห ไข่ลูกหลักด้วย มีไข่อะไรอีกคะ
ทำ เอาไปทำอะไรนะ
ไข่ ไข่บุญ
ทำอะไรได้อีก
ไข่อะไรคะไข่อะไรคะไข่เจียวไข่ดาวไข่ลูกเขยไข่อะไร
ไข่ไข่
คะ อะไรนะคะ เพิ่มอีกไหม ขออีกสักหนึ่งอย่างค่ะ
ไข่แล้วไง
ไข่อะไรนะคะลูก
บัวลอยไข่หวาน
ไข่หวานโอ้โหไข่หวานด้วยโอเคเลย
ไข่ไก่ ไข่ไก่
เมนูที่คุณครูส้มชื่นชอบมากเลยนะคะไข่พะโล้
พะโล้
ใช่เลยค่ะเมนูที่คุณครูส้มชื่นชอบก็คือไข่พะโล้นั่นเองค่ะ
เค็ม ไข่เค็ม
คุณครูส้ม
ไข่เค็ม
ชอบมากเลยค่ะไข่พะโล้นะคะ
ไข่เค็ม
เนาะเด็กๆสามารถนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่ทำกิจกรรมทำคุกกิ้งที่บ้านก็ได้นะคะที่เป็นเมนูจากไข่นะคะยอดเยี่ยมเลยอ่ะเด็กๆทานไข่เรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมดื่มน้ำด้วยนะคะยอดเยี่ยมเลยนะลูกนะดื่มน้ำนะคะจะได้ไม่ติดคอนะลูก
ทีนี้ปวดอะไรนี้
โอเค เดี๋ยวคนไหนทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมไปล้างมือด้วยนะล้างมือด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะกับอะไรของไข่นะคะวันนี้ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้
ไข่
เขาเรียกว่าอะไรคะ ส่วนอะไรคะ
เรื่องไข่ เพื่อไข่
ได้เลยส่วนประกอบของไข่นั่นเองนะคะ
อาชีพ ช่วยลดหน่อย
อ่าดื่มน้ำได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะ จบกิจกรรมวันนี้เดี๋ยวเรามาร้องเพลงแม่ไก่ออกไข่กันดีกว่าเราจะแปลงร่างเป็นแม่ไก่โอมให้เด็กๆเป็นแม่ไก่แล้วก็เป็นพ่อไก่เลยมีปีกมีปีกเดี๋ยวเรามาร้องเพลงก่อนที่จะจบกิจกรรมนะคะอ่ะ
แม่ไข่
คะ
ไข่บน
แม่ไก่ออกไข่วัน
ฟ้า บ
ละ
นฟ้า แม่ไข่
วันละฟองไข่วันละฟอง แม่ไก่ไก่ วันท่าไข่ด้วย หนึ่งวัน
ไข่ออกไข่
ได้ไข่หนึ่งฟองอ้าววันที่สองนะแม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟอง
ไข่
สอง
แม่ไก่ของฉันไข่พี่ตั้นทำท่าไข่ด้วย
แม่ไข่
ขาตั้งท่อลอยได้เหรอ
สอง วัน
ไข่วะ
ได้ไข่
ไข่วะแล้ว
สองฟองอ่ายอดเยี่ยมเลยปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ ยอดเยี่ยมเลยนะ
เลย
คะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เด็กๆนะสามารถนำไข่นะคะไปทำเมนูอาหารกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ปกครองได้เลยนะคะเนาะเดี๋ยวจะให้เด็กๆไปพักดื่มนมนะคะแล้วก็เพิ่มพลังนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาร้องเพลงลากันวันนี้เ
แม่นัชชา ไป
เอาเพลงลา
ลย
แล้วไปเรียน
เดี๋ยวเราจะร้องเพลงลาแล้วนะ วันนี้หมดเวลา บายบายนะเธอคิดถึงเธอเสมอโบกมือ อำลา
ไป
พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวัน หน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือบายบา
ไป บาย
ยค่ะเด็กๆสวัสดีคุณครูพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูสวัสดีค่ะ
อ่าหลับแล้วเราอ่ะ
ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะขอบพระคุณค่ะ
ฟังแล้ว
โอ้ไม่ผ่านแล้ว